อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox ด้วยก็สำหรับในคลิปนี้จะมาป่วน Bio กันอีกแล้วนะฮะ บ้าหวัดดีนายผีด้านหน้าสองตัว ยิงไปฮะ ยิงไปยิงไปยิงหลังแล้วละกันนะฮะ เอาเสียมไปตบแล้วละกัน ตบไปหนึ่งทีนะฮะ ตายไปแล้วก็รีบขึ้นไปเร็วนะฮะ เย้ยกระโดดขึ้นยากมาก ขึ้นไปเร็วฮึบ มาผีอีกสองตัวนะฮะ เพราะว่าอีกตัวคือมันโดนผมตบไปไง มันจะไม่เกิดอีกแล้วนะฮะ นานๆทีจะมาเล่นนะฮะแมปนี้โคตรคิดถึงอ่ะ เฮ้ยอีก ไม่นะเพื่อน เพื่อนบังอ่ะ แล้วผีและเพื่อน ผมจะรีบขึ้นไปละกัน ขึ้นไปเร็ว เดี๋ยวผีมาตบด้านหลัง เย้ย เสียงฮะเสียง นี่ไง อือหือหวัดดี ยิงไปยิงไปโดนลาดนะฮะ ไม่นะเพื่อน loading ก่อนละกันหวัดดีเธอ มีคนออกไปหนึ่งคนนะฮะ ใครก็ไม่รู้ เราก็จะรอต่อไปละกัน รอผีมานะฮะ อีกสองตัว อืมทำไมรู้สึกแบบนานๆมากเลยฮะ คลิปนี้ ผีไม่ ผีบุกไม่ค่อยโหดเลยอะ ในตานี้นะฮะ ปาระเบิดเช็คก่อนละกัน เฮ้ยนั่นไงผีสวัสดีฮะปาไป แล้วใครปาระเบิดแสงเนี่ย เต็มหน้าเต็มตาเลยนะฮะ เราขอแล้วกันเพื่อน เราขอตบไม่ได้ฮะ ตบไม่ทันอ่ะ ขึ้นไปเร็ว ฮึบ อีกหนึ่งนาทีนะ สวัสดีพวกนาย สับปืนเล่นดีกว่า <laughs> ว่างมากครับโคตรว่างเลย เฮ้ยนั่นไงผีเจอแล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ยนายนายอย่าเข้ามานาย ถ้าเกิดนายเข้ามาเรายิงนะลุมยิงเลยเพื่อน มีแต่คนใช้ปืน Aries Deathstar นะ เพราะว่าเป็นปืนแจกไง รอฮะรอรอรอฮะ มีคนเข้ามาหนึ่งคนด้วย คนนี้แล้วก็อีกคนนึงนะ แล้วผีอะเพื่อน ผีไม่อยู่ตรงนู้นน่ะ ด้านล่างก็ไม่มีฮะ นายยิงอะไรกัน อ๋อ นั่นไงเจอแล้ว เจอผีแล้วนะฮะ ด้านหน้าเลย เดี๋ยวก่อนนะ ต้องรอให้มันเข้ามานะฮะ อีกประมาณ ยี่สิบ วินะฮะ สิบเก้า วิแล้ว ลุมยิงผีอะด้านล่างอะ ผีเข้ามาไม่ได้นะ อย่างดีนะเฮ้ยผีมาแล้วเพื่อน ผีมาแล้วเพื่อน เย้ยต้องตบไปหนึ่งคนนะฮะ ไม่ เฮ้ยอย่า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 ขึ้นมา อย่าขึ้นมา ตายป้ายนะฮะ ไม่ได้คิวอีกแล้วอะ ยิงไป ยิงไป เรียบร้อยนะฮะ มา ตอนนี้เอาปืน Shadow Demon M ไปเล่นละกัน ทางนี้เลย วิ่งไป วิ่งไปนะฮะ ขึ้นไปเลย ฮึบ ชึบ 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 โอเค มา อีกประมาณหนึ่งวิ ผมไม่ได้เป็น ใครเป็นกันเนี่ย เฮ้ย ตรงนู้นไงล่ะ เอาต้นตบไปหนึ่งคนนะ ไม่นะเพื่อน เย้ย อย่าเพื่อนอย่า อย่ามาเพื่อนอย่า อย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมานะฮะ ลงไปเลย เฮ้ย เธอระวังเธอ อ้าวโดนตบไปแล้ว ไม่ สวัสดีพวกนาย โดดไปฮะ ชึบ พอดีเลย มา เฮ้ย ผี ผีมา ผีมานะฮะ เราขอแล้วกันเพื่อน นี่ไงล่ะ ได้คิวมาหนึ่งคิวก็ยังดีนะฮะ ในคลิปนี้ ไงต่อเนี่ย ผีสามตัวนะอีกแล้ว เอิมด้านล่างผมต้องระวังด้านล่างอ่ะ เอาโดนตบไปหนึ่งคนนะ ทางนู้นไง เต็มเอาโดนตบอีกแล้วด้านล่างก็เต็มแล้วดงผีอ่ะ เย้ย เฮ้ยระวังนาย ผมว่าไม่รอดคนนั้นนะ <laughs> ไม่รอดอย่างแน่นอนนะ เฮ้ยเฮ้ยมันโดดมา โดนตบเลยเฮ้ยตบตบตบเรียบร้อย double kill นะฮะเอาหมาป่ามาเล่นละกันเพราะว่าเปลืองเพชรไงถ้าเกิดซื้อไอ้ตัว Nurse อ่ะมันเปลืองนะ เพชรใน ไอ ดี นี้คือมีน้อยอยู่ <laughs> ถ้าเกิดเป็น ไอ ดี หลักคือแบบผมใช้ทิ้งใช้ขว้างเลย <laughs> นะฮะเพชรเนี่ย แล้วก็ด้านหน้ามีฮีโร่อยู่ฮีโร่ฮีโร่เรามาแล้วเพื่อน ตบไปหนึ่งทีเอ้ามีการย่อด้วย <laughs> ตบไปเราไม่เล่นย่อกับนายหรอกฮะเราจะตบอย่างเดียวอะมาสิมาสิเอาโดนลัดอีกแล้วอีกหนึ่งคน ด้านหน้า บัดดีนายตบไปตบไปนะตบไปโดนเจ็บหนักเจ็บหนักเรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งคิวนะฮะ สวย เอาปืนอะไรดีตาสุดท้าย อืมเอาปืนเฟรมแล้วกันนะฮะ let's go ไปกันเลยอีกประมาณสิบวิเก้า แปด เจ็ด หก ห้าวินะฮะ ก็ในคลิปนี้คือก็มาอัดคลิปตอนเช้าเลยนะฮะเอาตอนแบบช่วงเช้านะฮะเพิ่งตื่นนอน <laughs> เอาผีอ้วนนี่มาวันนี้ผีอ้วน เฮ้ยย่อเฮ้ยผีผีอ้วนย่อนะ loading กันแล้วกัน เฮ้ยนายเฮ้ยอย่าเข้าไปใกล้มันเพื่อน มันอาจจะแกล้งนะ แกล้งทำเป็นย่อไง loading ก่อน ไงดีเนี่ย ยิงไปฮะ ยิงไปเลยเพื่อน ผมยิงมันเลยนะฮะ loading ก่อนแล้วกันเฮ้ยผีผีมันหนีนี่มา อย่างนี้ต้องตามฮะตามไปยิงเลยยิงหลังยิงหลังเอาพั่วสับแล้วกันเสียมฮะมันคือเสียมเก็บมากระสุนแล้วก็ตามนะฮะตามไป loading ก่อนแล้วกันมาสับไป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 อือหือไม่ตายอ่ะ ก็เพิ่มเลือดนะฮะผีเกิดไปแล้วเพื่อน น่าจะตรงด้านหน้าหรือเปล่านะฮะได้ยินเสียงอ่ะ ทางเนี้ยกระสุนแล้วขอละกันเก็บมาเฮ้ยหวัดดีฮะเจอแล้วหวัดดีนายผีอ้วน ตามไปยิงแล้วกันเพื่อนตามไปยิงมันเลยนะฮะ ตามไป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  ทางนี้ฮะโอ้วิ่งโคตรไวอ่ะผีอ้วนวิ่งไวมากเลยนะฮะด้านหน้ายิงไปยิงไม่โดนไม่ loading ก่อน ลุมยิงเลยเพื่อนลุมยิงมันยิงไปยิงยิงไปเอาโดนตบเป็นหนึ่งคนนะผมถอยก่อนแล้วกันไปแล้วเพื่อนไปบ่ายเพื่อนไม่อยู่แล้วตรงนั้นนะ <laughs> โดนตบเป็นหนึ่งคนแล้วฮะผีมันแกล้งจริงด้วยฮะ แบบว่ารอให้คนเข้าไปใกล้แล้วก็ตบอะไรแบบนี้นะผมเคยทำไงเคยทำบ่อยมากนะฮะ มารอฮะรอฮะรอฮะ โดนปืน เอ็ม สี่ เก็บไปฮะผี Hell no เราก็ได้ทำแต่รอต่อไปพอดีได้ใช้มีดคู่นะฮะ เอาคนนี้โดดล่วง <laughs> ผู้หญิงคนนี้โดดล่วงฮะไม่ได้เพื่อนไอคนนี้มันบัง นะฮะมา อีกประมาณหนึ่งนาทีสิบเจ็ดวินะฮะไอ้สิบสองวิสิ <laughs> สิบวิละ เฮ้ยได้ไงผีเจอแล้วฮะบัดดี้บัดดี้นายเธอระวังเธอไอ้ปืนแก๊สลิงระวังยิงช่วยนะ loading กันละกันมา ต้องยิงช่วยเพื่อนฮะ ปาระเบิดไปแล้ว นู่นไงเจอแล้วผีฮะ เฮ้ยระวังเธอยิงไปฮะยิงช่วยยิงไปยิงไปยิงไป เย้ย ผมว่าโดนลัดแน่นอนเลยอะ loading ฮะ นั่นไงไม่ทัน <laughs> ไม่ทันจริงด้วยนะฮะ loading อีกแล้วกันเตรียมพร้อมไว้นะเผื่อผีมาด้านหลัง ใครโดนตบเนี่ย มีคนโดนตบฮะนู่นไงเจอแล้ว ด้านหน้าเลยนะฮะ เราขอละกันเพื่อนได้มาหนึ่ง kill ก็ยังดีนะฮะในตานี้ รีบขึ้นมาเร็ว โอเคฮะ ไปโดนตบกันอีกแล้วอ่ะ อีกประมาณสิบเก้าวิเองครับเพื่อน เราต้องรอดนะฮะในตาเนี้ย ผมจะเล่นแบบ safe safe แล้วกัน play safe นะฮะเฮ้ยนายระวังโดนตบ <laughs> โดนตบไปแล้วเฮ้ยอย่า อย่าขึ้นมาลงกันเลยลงไปกันเลยนะฮะลงไป อย่านะอย่ามานี่นะเรายิงแล้วนะเฮ้ยโดดลงฮะ เรียบร้อย ย่อไปย่อไปโอ้โหคนนี้โคตรใกล้ฮะก็จบเกมเย้ ผมก็ได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะฮะว้าว เดี๋ยวขอซ่อมปืนกันละกัน ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนรายการผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้แล้วกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย